สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยง ของวันที่สี่เนาะพี่น้องบ้านเฮามาเด้อมากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับมื้อนี้ขอเสนอเมนูปลาดุกย่างนะครับซื้อมาแล้วนะพี่น้องเนาะซื้อปลาดุกย่างมาข้าวเหนียวถุงหนึงเนาะพี่น้องเนาะแจ่วผักนะครับหอมเปรย์นะครับ ตะไคร้กระเทียมแล้วก็บักพริกสดมาพี่น้องจวด นำกันครับข้าวเหนียวถุงมันง่ายสิบบาทนะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าปลาเสี่ยงซื้อ ปลาดุกย่างไปรีวิวให้แน่นะครับเป็นร้านลาบสารคามนะครับอยู่ในค่ายนี่แหละครับเพิ่นให้รีวิวให้แน่เพิ่นว่า ได้ครับบ่ขัดศรัทธาเนาะ แซ่บก็คือแซ่บบ่แซ่บก็คือบ่แซ่บเลยพี่น้องเนาะ อืม บักพริกสดคือเก่า บักพริกจำบักพริกนะ ปลาดุกย่าง ตะไคร้พริกสดกระเทียมเนี่ย ปลาดุกเลยพี่น้อง อืม กินแซ่บๆนะ อย่าว่ากันเนอะ พริกสดก็มี ลองพักเที่ยงพี่น้อง ปลาดุกตัวสามสิบบาทเนาะปลาดุกอย่าง ข้าวเหนียวสิบบาท ลงทุนมาสี่สิบ แซ่บๆครับพี่น้องเนี่ย ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยพี่น้องบ้านเฮาที่เขามารับชมอ้ายคนศรีสะเกษนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ลงคลิปมาได้ปีนึงแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นก็บ่ค่อยได้ลงมันเลยนะ พริกน้อยประมาณสิบหน่วยพี่น้องพริกหน่วย ขอพริกหน่วยออกหอนหูมาหูมาเลย มันก็แสบเนาะ แล้วเลยกินนะครับ แสบของเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องสูตรเพิ่นใส่ได้อยู่นะครับ ผม บ่ให้สุกแห้งนะครับบอกเพิ่นบ่เอาสุกแห้ง อ๋อกินสุกแห้งมันสิเป็นปอบนั่นพี่น้อง เอาเฮิมๆ สุกเฮิมๆรุ่นพี่ก็บ่กินน้ำดอกเพิ่นย้านผมบ่อิ่ม พริกข้าวคั่วเนาะ อืม อืม หมดถังนึงย่างถังนึงพี่น้องไว้กินแรงอีก ได้ประหยัดอีก บ่รวยตอนนี้ไปรวยตอนไหนเนาะพี่น้องเนาะประหยัดเนาะไว้กินยามแลงอีกคือเก่า เพราะว่าหยังเขามันหมด หน่วยสุดท้ายสำคัญเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาที่เขามารับชมนะครับคลิปกินข้าวเหนียวกับปลาดุกย่างนะครับไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนครับสวัสดีครับ
มันมีเมืองครับ